แต่แต่แต่เขาบอกว่าเอ่อด่านใหม่เนี่ยน่าจะเล่นได้ง่ายกว่าอ๋อคือด่านนี้ไง ด่าน คล้ายๆเกาะสวรรค์เลยเขาเรียกว่าด่านดูด่านนูซ่านะครับคุณผู้ชม เป็นด่านที่ไม่ใช่ด่านเป็นแบบที่เอ่อน่าเล่นมากเลยนะขนาดเล็กนิดเดียวเองประมาณ ประมาณไม่ไม่ถึงแปดกิโลเมตรด้วยซ้ำนะครับไม่ถึงแปดตารางเอ้ยไม่ถึง ไม่ถึงแปดตารางเมตร หนึ่งตารางเมตรเออเป็นแมปเล็กๆเป็นแมปเล็กๆที่ที่มีพื้นที่แค่หนึ่งตารางเมตรเองน่าเล่นมากเลยนะเออน่าสนใจน่าสนใจนะครับ แต่ว่าเกมก็น่าอาจอาจจะแหลกนิดนึงนะฮะลืมปิดเสียง บี จี เอ็ม ปิดไงวะเออ น่าเล่นมากเลยนะครับกับแมปดูซ่านะกับแมปขนาดเล็กนะครับซึ่งโอ้โหสามารถเล่นได้ทั้งเอ่อ จะเล่นแบบไม่ติดแมปก็ได้เอ้ยจะไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ติดไม่ใช่ไม่ติดแมปจะเล่นแบบไม่ติดอันดับไม่ติดจัดอันดับก็ได้หรือจะไม่เอาจัดอันดับก็ได้นะครับ เล่นได้สองแบบเลยนะ มาเดี๋ยวไปลองเล่นกันสักหน่อยดีกว่านะครับสัก <laughs> สี่ห้าตาดูซิว่าจะเป็นยังไง เออน่าเล่นเหมือนกันนะ อืมไม่เจอคนไทยเลยว่ะรอบแรก เดี๋ยวโดดลงไปเลยแล้วกัน คนอื่นเขาโดดกันไปแล้ว มีแต่เราอ่ะที่โดดช้าอยู่คนเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปที่ ท่าเรือแล้วกันนะครับแต่ต่อท่าเรือ ล่องเรือมา รัก สักคน อืม เออแต่ว่าแมปแต่ว่าแมปเล็กขนาดนี้นะมีแต่มีแต่ว่ามีผู้เล่นแม่เอ้ยไม่ไม่ถึงร้อยไม่ไม่ไม่ถึงร้อยคนเองแค่สามสิบคนเองนะครับ เออแต่ว่ามันก็มันก็น่าเล่นนะอืม จำนวนผู้เล่นน้อยก็ยิ่งสนุกเลยแต่ถ้า แต่ถ้าแมปใหญ่อย่างยิงหนึ่งร้อยคนในแมปเอ่อปกติก็อาจจะหากันยากหน่อยเพราะว่าแมป <laughs> เพราะว่า แต่ละตัวไปหลบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เออแปลกดีเหมือนกันเนาะ โอ้คูณสองเอามาทำหาหอกอะไรแยะสโคปกระสุน เบอร์สองล่วงไปแล้วว่ะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยดีกว่า ย่องๆไปแล้วกัน มันต้องมีใครดักอยู่ตรงแถวๆนี้แน่นอนเลยวะมันต้องมีคนดัก เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังหันอยู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเจอแล้วเกมแหลกนิดนึง พัด อือน็อกเว้ย ยิงยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเกมแหลกนะครับ เออ งานแรกของวันนี้เว้ย หนึ่งยิวอะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในมีอะไรวะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันแหลกนิดนึง เดี๋ยว เข้าไปเปลี่ยนปืนดีกว่าสกาสองกระบอกนี้ไม่ไหวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนปืนยากนิดหนึ่งคุณผู้ชม จะไปดูข้างบนดีไหมวะ โอ้ขวาขวายิงอยู่ข้างบนอยู่ ดีนะที่หนีออกมาก่อนนะครับ แต่เกมแหลกมากเลยนะ <laughs> ไปไม่ถูกเลย รีบไปช่วยไอ้พวกที่เหลือดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไปมันมันไปกันใหญ่
I need consumables.
นี่วะ มือไปโดนไอ้ตรงไอ้ตรง mark อ่ะ มือไปชอบไปโดนตรง mark ตลอดเอ้ยไม่ใช่ตรง mark ตรงข้อความ เดี๋ยวต้องออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอ่ะ หลังเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหลังโอ้โหแป๊บนึงหันลำบาก หันลำบากมากเฮ้ย ไม่โดนด้วยนะ มาดิมาดิเอาดิเอาดิ เรียบร้อยน็อกมึง ต้องซ้ำครับต้องซ้ำเลือดหนึ่งนิดเดียวต้องซ้ำต้องซ้ำต้องรีบซ้ำไว้ก่อน เออสวย เดี๋ยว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  เดี๋ยว กินน้ำเพิ่มพลังนิดนึงนะครับ ทำไมเลือดมันไม่ค่อยๆเพิ่มหรอวะ แม่งเหลืออีกสิบเอ็ดคน เออโดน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 วิ่งทันไหมวะ จะหลบทันไหมวะว่าไม่ทันแน่นอน ไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว ได้สองตัวก็เอาวะ ไหนอะ ไหนวะกูไม่เห็นใครเลยไหนวะไอ้เหี้ยอยู่เป็นฝั่งเป็นฟาก มันอยู่ไหนวะ แล้วแลกด้วยนะ เฮ้ยเหลือสี่คน เอาแล้วแสดงแสดงว่าเหลืออยู่ตัวเดียวดิ ยิงกันอยู่แน่นอนเลยวะ โอ้ยเราได้ที่หนึ่ง ไม่อยากจะเชื่อบวกเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยสามสิบ รอบต่อไปบ้าง รอบนี้ก็ไม่มีคนไทยอีกแล้ว อาจจะมีก็ได้นะ เดี๋ยว มีให้รู้หรือเปล่าข้างล่างเอ้ยมีมีตัวตัวมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง เอาละสิทีนี้ <laughs> ตายแล้ว มีคนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูจะเข้าไปยังไงเนี่ย อ๋อโอเค
I'm not down.
ตายแล้ว <laughs> มาถึงก็ตายแล้วโอ้โหอะไรวะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบเป็นชัดลงมากูได้แต่หมวกกันน็อก เวน
I got supplies.
อืมแล้วเบอร์สองแม่งตายแล้วด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยแม่งเปิดเปิดมาก็ตายซะแล้วโอ้โห แฉลงโอ้มาตามหมาหอกอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเจอปืนดีหน่อย นี่มัน เอ็ม สองสี่เก้า ชัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจอ เอ็ม สิบหก ว่ะ เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ทอมสันกูไม่เอา อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกข้างนอกไม่มีใครหรอกเดี๋ยว ไปดีกว่า เดี๋ยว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 ข้างนอกมีใครไหมวะข้างนอกมีใครไหม โอ้ยมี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  มันมาแล้วมันมาแล้วมันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปมันวิ่งไปแล้ว เห็นอยู่ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยเจอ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  นี่เอาสิเอาสิ เรียบร้อย น็อกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีอีกไหมวะ ว่ามันต้องมีอีกแน่เลยวะ เกาะ มันต้องมีอีกแน่นอน เชื่อดิ มันต้องมันต้องมีอีกแน่นอนเลยว่ะเดี๋ยวออกไปดูก่อน นั่นเฮ้ยเจอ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  มันมาหน้าหลัง เลือดเหลือนิดเดียวว่ะ เออไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันว่ะไม่ทัน ได้ที่ห้าว่ะ แค่เนี้ย ได้ตั้งสามคะแนน อืม รอบนี้มีสามคนว่ะไม่มีสี่ไม่ครบสี่ ขึ้นไปบนเขาดีกว่านะครับ รู้เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะต้องเจออะไร รู้ทั้งรู้ว่าจะต้องเจออะไรกันบ้าง ไม่อยากให้ถึงวันจันทร์เลยนะทำงานโคตรน่าเบื่อเลยบอกตรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มองผิดไปวะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยข้าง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  อือล้ม เกือบตั้งตัวไม่ทัน เกือบตั้งตัวไม่ทันบอกเลย เดี๋ยว มันมีอีกไหมวะ เออมีมีมีอุ้ยมี ไหนอะ ไหนวะแม่งอยู่ไหนวะโอ้ยอุ้ย ที่สองว่ะ บวกเจ็ดคะแนน มาไม่ค่อยดีเลยว่ะรอบที่แล้วนะครับ เฮ้ยมีคนไทยว่ะมีคนไทยเว้ยคนหนึ่ง แล้วแล้วลงไปแล้วด้วย ไอ้ตรงถ้ำตรงนี้ไม่ไม่ไม่เคยมาเลยนะ ปกติจะลงแต่แถวโรงไฟฟ้าเพราะแถวโรงไฟฟ้ากับแถวท่าเรือมันจะมีของเยอะมันจะมีของอยู่ เจอแต่วิกเตอร์ว่ะ ปืนดีๆไม่มีให้เล่นเลยเหรอ โอ้ทอมสัน เจอเจอ เดี๋ยวตามเข้าไปแล้วกัน
Marked a location.
อีเบอร์หนึ่งตายแล้วเหรอ ไม่เห็นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยคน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  คน บนรถบนรถ โอ้โหเราไม่ตายด้วยนะ เดี๋ยวนะครับ เออเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยเว้ย จะซ้ำเลยนักหนาวะ
I'm not down.
เอาเวนเอาเพื่อนล่วงเบอร์สาม เอ้ยเบอร์สอง เบอร์สองเบอร์เบอร์สองเบอร์สองล่วงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กะอุ้ยดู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  แสดงว่าต้องมีตัวอีกแน่เลยว่ะ เดี๋ยวนะ กูไปเป็นกูไปดีกว่าไม่ชุบแล้วไม่ชุบแล้วไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า ถ้าชุบไปก็ เสียเวลาเปล่า รีบไปดีกว่า วงนี้ก็เข้ามาจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
I'm not down.
ตายห่าเพื่อนล้มหมดแล้วเหลือกูคนเดียว <laughs> ยุ่งแล้วยุ่งแล้วนะครับ มีปืนไกลวะ เดี๋ยวเอาลงน้ำสมัย เออตาย ได้สิบสองคะแนนว่ะ มาเอาจริงเอาจังกันหน่อยรอบนี้เดี๋ยวหาของเนี่ยผมชอบลงตรงนี้มากเลยตรงนี้จะโล่งไม่มีคนของก็ มีเยอะพอสมควรนี่ไงกูของเยอะของเยอะมาก เรียกได้ว่า ของเยอะของเยอะของเยอะ มาทำหาหอกอะไรปืนสั้น ได้สกามาครับ จัดไปเลย ในโกดังมียาไหมวะเออมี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 โอ้ยปืนลั่น ปืนลั่นปืนลั่น บางทีเผลอไปกดไง มันก็เลยลั่นครับ อืมเฮ้ยเอาปืนนี้ดีกว่าเอาปืนนี้ดีกว่า ปืนนี้มันจะมันมันมันจะแน่นอนกว่า เพราะว่าปกติเนี่ยเวลา เล่นเกม พับ จี เนี่ยผมจะใช้แค่สองอาวุธคือเอ่อสกากับ เอ็ม สี่ แต่ว่าต้องเน้น scope แบบดีๆหน่อย scope scope สอง scope สี่ scope แปดอะไรเงี้ย มันจะมันจะวางเป้าได้แม่นกว่า แล้วก็เอียงไปมาได้ด้วยเนี่ยอย่างเงี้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 ยเอียงไปมาได้เล่นสอง scope ได้ด้วยอ่ะอืม แต่ว่ามันจะไม่ดีเท่าสกาเท่าไหร่นักนะครับ ช่วงนี้เกมแต่ละเกมไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคน คน อืมล่วง ไม่ได้แต่ง scope นะฮะยิงแม่นๆไปเลย ไม่ค่อยดีดว่ะ เรียบร้อยครับ เนี่ยไม่ค่อยดีดไม่ไม่ไม่ค่อยดีดนะฮะ แต่มีปัญหาคือเวลายิงเป้ามันจะวางไม่ค่อยตรง ถ้าพูดถึง Free Fire ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะตั้งแต่กิจกรรมห้าปี ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วนะ เกมก็เลยดูจืดๆจางๆโดยเฉพาะสุ่ม สี่ วี สี่ นี่ สุ่มทีนี่สุ่มไปสุ่มมามีแต่พวกกากๆงั้นเลยนะ ไม่ไหวจริงๆนะเกมนี้ ระบบบั๊กก็เยอะมากเลยนะแถมระบบสุ่มก็มีปัญหาอีกสุ่มไปสุ่มมาเจอแต่พวกกากๆหาห้องนานนี่ต่างหากนะครับ เฮ้ยท้อแท้ แต่ว่าถ้าที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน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  อือเรียบร้อยน็อกสอง เรียบร้อยเรียบร้อย แต่ว่าเท่าที่ผ่านมานี่ก็ไต่แรงมาจนถึง Diamond ได้ก็ถือว่าไม่ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ ได้แค่สองซีซั่นเอง โคตรสนุกเลยตอนนั้น แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะขอ ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะ Free Fire นะครับสักพักใหญ่เลยแหละนะครับ อาจจะปรับปรุงให้อะไรอะไรให้มันดีกว่านี้หุ้ยเก่งว่ะ เบอร์สาม แล้วเบอร์สามคนไทยด้วยนะ <laughs> จริงๆดูเบอร์สามคนไทยด้วยคุณผู้ชม อยู่นี่ไง นี่ไง drop ลงมาพอดีเลยกำลังจะมาเอาของ มีอะไรไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีอะไรโอ้โหไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคนจะมาเอา drop จะมา drop ของ เออล่วง น็อกไปสิอุ้ยเก็บสามแล้ววะ เก็บสามแล้วครับเก็บสามแล้ว โคตรคม บอกเลยว่าโคตรคมนะครับเดี๋ยวกูหลบในต้นไม้ได้ปะวะ เดี๋ยว ดูเหมือนว่าศัตรูศัตรูมันจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะ มันอยู่ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวปืนลั่น ไหนวะแมปมันบอกว่าอยู่อีกฟากนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ อืม ขวาก็มีวะ เอาจริงๆนะไม่กล้าไปเลยจริงๆบอกตรง เพราะว่ามันดักหลายจุด แล้วก็เหลืออยู่เจ็ดคนเอง ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับภาษาอะไรกับหัวใจเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะ ศัตรูตัวเท่ามด เช่นเธอตอนนี้ที่เปลี่ยนจากฉันไป ฉันกำลังจะเสียเธอใช่ไหม ไม่ทันได้เตรียมใจ เมื่อเห็นเธอเดินจากไปและตัวฉันคงทำได้ แค่เพียงต้องยอมรับความจริง ได้แต่เกิดเดี๋ยวเจอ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 เดี๋ยวโอ้โหมันอยู่ตรงนู้น แต่เดี๋ยว มันต้องเห็นกูแหละมันต้องเห็นเราแหละ เดี๋ยวปะ เออเออเออโดนโดนโดน ไม่ไหวอย่าฝืนดีกว่าวะ ตายก็ต้องตายเนาะ ว่าแพ้แน่นอนเลยวะ เอื้อโดนคูณแปดโอ้โห กูว่าแล้วต้องโดน โอ้ เอาไม่อยู่จริงเอาไม่อยู่จริงนึกไม่ถึงจริง จะตายอยู่แล้ว ไปไหนก็เดินทางมาถึงตรงนี้อะวะ ได้เท่าไหร่นะฮะ ได้อันดับที่เท่าไหร่วะอุ้ยที่สองไม่เลว สิบสองคะแนนครับ อ่าได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับโคตรเท่นะครับฆ่าได้สามตัว ได้ที่สองไปนะครับ